จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับ Nina Channel อีกแล้วเนาะนะจ้า พี่น้องจ้า เป็นจังไดเนาะจ้าสำบายดีทุกผู้ทุกคนบ่จ้า นี่นากับพึ่งหัวก็กลับมาจากต่างจังหวัดเพิ่งมาถึงห้องเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ข้างหน้านี่เป็นหยังวะติจ้าเป็นผลไม้ที่เก็บมาจากบ้านสวนจ้ามาเอามาจากบ้านสวนต่างจังหวัดที่ นี่นาไป อันอันถ่ายอันถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งล่ะจ้า อันนี้ก็สิเป็นบักแอปเปิลเขียว ที่เฮาอั่น อยู่ต้นมันนั่นล่ะจ้า หวานดีๆเด้อพี่น้องหน่วยน้อยๆบ่ค่อยส้มปานใดจ้า บ่ค่อยส้มปานใด หวานดีไหมจ้า อืม น้อยๆหวานดี องุ่นจ้า อันนี้องุ่นมาจากบ้านปู่ ปู่เพิ่นตัดให้ ไม่ได้พวงให้ไง อันนี้เป็นองุ่น องุ่นดำนะจ๊ะ องุ่นดำ แต่ว่า แต่ว่าตัวนี้บ่ได้หวานดอกให้มันเริ่มต้นก่อน ให้มันเริ่มต้นจากอันจากมือสองมือก่อนนั่นนะจ๊ะจังค่อยกินพะนะ เพิ่นว่า ร้อยจากมือสองมือก่อนพะนะแต่ว่าก็กินได้อยู่หาเรื่องมื้อเรื่องเดือนก็กินได้อยู่จ้ะ อันนี้เป็นน้ำผึ้งจ้าน้ำผึ้งที่ไปให้เบิ่งอยู่ในห้างมันล่ะจ้ะ น้ำผึ้ง เปิดบ่ได้ อืม โอ้ยหอมดีพี่น้อง หอมดีจ้าหอมดี อืม หวานหอม หวานหอม เอาไว้อั่น กินกับกาแฟยามมื้อเช้า ห้าเที่ยกัน ทาขนมปังจ้ะเมื่อยๆมาก็เอาทาขนมปังกินกับขนมปังก็แซ่บดี แซ่บ นี่เป็นบักเดือฝรั่งจ้ะ ผู้เป็นเก็บให้ ว่ามักกิน เก็บใส่กล่องไว้ให้เรียบร้อยเลยมึง หวาน ปลูกต้นปลูกเองจ้ะ ชิมน้ำกันจ้าพี่น้องว่ามันหวานส่ำใด บักเดือฝรั่ง หวานเจี๊ยบเลย ถ้ามันเมื่อว่ามันซ้ำต่างไว้ แล้วก็ได้หยังอยู่ที่ ได้บะอื้อมาสองหน่วย หิวขึ้นมาบ่ไหวจ้ะ ไว้ในรถไว้ก่อน หิวบ่ไหวหลายอย่างโพดทั้งกระเป๋าเดินทางทั้ง ของฝาก กับอันหนึ่งได้อีกอันหนึ่ง ยอดบักอื้อจ้ะ ยอดบักฟักทอง ว่าเสียมาลอก ว่าสิแกงใส่หน่อไม้หรือว่าสิ สิลวกกินกับป่นดีเฮ้ยยังว่าอยู่นี่ล่ะจ้ะ ผู้ย่าเห็นนั่น เห็นนี่หนาตัด เพิ่นงงว่าเธอเสียไปเฮ็ดหยังพะนะว่า มันกินบ่ได้เด้อหั่นเธอเสียไปเฮ็ดหยังพะนะกินได้ซั่นดอกเพียงสิกินบ่ได้ก็เลยวาจั่งซี้ เธอสิกินจั่งใดมันมันขึ้นมีแต่ขนพะนะยังเสียไปลอกเอาซั่นดอก บอกเพิ่นว่าสิเอาไปลอกเอา แล้วก็ลวกกินกับแจ่วกับน้ำพริก แล้วแต่ก็สิใส่อั่นแกงหน่อไม้เพิ่นเนาะเว้าให้เพิ่นฟังเพิ่นหัวเราะ เพิ่นว่าโอ้ฉันบ่เคยกินพะนะบ่บ่กินแล้วพวกเจ้าก็พากันเอาถิ้ม นี่น่าก็เสียดายแม่ แต่ว่าดอกมันนั่น ไปตอนมันบานแล้วจ้ะมันหน่วยน้อยมันบาน มันเป็นหน่วยน้อยแล้วบ่บ่เคยกินดอกจั่งซั้นแต่ว่าก็ สิลองเอามาอยู่อั่นเป็นติดจั่งซี้แม่จ้ะนี่ คันมันมันเพิ่นว่ามันหวานอยู่เดะจ้ะ แม่เลาว่ามันหวานอยู่เก็บมากินได้พะนะ ก็เลยลองเสียมาเบิ่ง กินได้ลวลอกขนมันออกพะนะแม่เลาว่า เอาขนมันออกอันนี้มันออก เอ๊ะนั่นเห็นบ่ <laughs> ขนปักมือ บ่เคยเห็น บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยเดะพี่น้อง มีแต่แม่เลาเฮ็ดให้กิน แต่ว่าเจ้าของบ่เคยลอกกินจักเที่ยดอกบ่เคยคิดเอามากินจักเที่ยกินอยู่แต่ว่ากินเป็นแหมจ้ะกินเป็นอย่างเดียวแต่บ่เคยลอกบ่เคยเฮ็ดอั่นลวกจั่งซี้เดี๋ยวสิลองเบิ่ง บ่เคยลอกขนลอกหยังมาดอกจั่งซี้สิมันต้องล้างบ่จ้ะมันต้องล้างก่อนบ่อันนี้ก็ต้องตัดมันออกเนาะตัดออกบ่ฮึ ตัดออกบ่พี่น้อง อืม ลวกกับแจ่วกินกับแจ่วกับป่นแข็งๆเนาะจ้ะ ตัดออกบ่หือ คือมันจั่งซี้ไว้เลย จ้ะ ลอกขนมันออก โดนแล้วเด้จ้ะบ่ได้กินจั่งซี้ บ่ได้กินอั่นผักแบบจั่งซี้ คิดฮอดบ้านเลยโอ๊ยขนปากมือ ขนปากมือ ขนปากมือ แกงใส่หน่อไม้ ได้มาหลายอยู่จ้ะ ได้มาหลายอยู่ ได้มาหลายอยู่ มา ได้สองอันแล้วลอกได้สองอันแล้วจ้ะ คอยลอกโอ้ยขนแม่มันปากมือเจ็บอยู่แล้วเนาะ ขนมันแข็งอะพี่น้อง นึกว่ามันสิบ่แข็ง ปากมือเจ็บย้อนอยู่เด้นี่จ้ะ แซ่บบักแอปเปิ้ลพี่น้องจ้ะ แซ่บบักแอปเปิ้ล อืม ผู้ใดใกล้มาเอาแล้วจ้า นั่งรถมาเอาแล้วจ้า นั่งรถมาแบ่งไปกินนี่นะกินคนเดียวบ่ไหวดอก แฟนเพิ่นก็บ่ค่อยกินคือกัน คันเฮ็ดเป็นน้ำผลไม้เพิ่นกินอยู่ ให้ปั้นเป็นน้ำผลไม้เพิ่นนั่นล่ะจ้า ก็สิแบ่งให้หมู่เขาเจ้าพร้อมหั้นล่ะ แบ่งให้หมู่เขาเจ้านำ กินคนเดียวบ่ไหวดอกอีกสองถุงอยู่อั่นพุ่นจ้าอันนี้แค่ว่าเอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งเด้อนะจ้าว่าได้หยังมา มาแต่บ้านต่างจังหวัดว่าติจ้า มาโชว์พี่น้องเบิ่งซื่อๆ แต่ว่าที่จริงหั้นหลายกว่านี้จ้ะที่จริงหั้นหลายกว่านี้ จริงหั้นหลายกว่านี้อยู่ ซะแม่นใกล้ๆกันเนาะพี่น้องเนาะ สิแบ่งพี่น้องกิน ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็พากันแวะมาเอาเด้อจ้า กลับมาแล้วเด้อนี่น่ะกลับมาจะต่างจังหวัดแล้ว เห็นคลิปแล้วก็มาเด้อผู้อยู่ใกล้ๆ <laughs> ผู้อยู่ใกล้เห็นแล้วก็มาเด้อลงคลิปไปแล้วก็เห็นมาเด้อ อย่าให้โทรตามเด้อ บอกหมู่เขาเจ้ามาเอาไปกินแบ่งซอยกันกิน อันนี้ก็ กินบ่ไหวดอกจ้านี่ กินบ่ไหวมื้ออื่นก็สิเอาไปร้าน เอาไปร้านนำ เอาไปร้านแบ่งพนักงานกินนำ แบ่งพนักงานอยู่ร้านกินนำ ดูก็ให้ เป็นปุ่มเป็นมูลด้วย แต่ว่านี่ก็บ่ทันได้เลือกเลยจ้ะ ก็สิมีหน่วยอันอันนั้นปนแน่ มีหน่วยเหี่ยวหน่วยหยังปนแน่เพราะว่า เอา ออกจากถุงแล้วก็โชว์พี่น้องเลยจ้ะ บ่ใช่มันบ่ใช่เลือกบ่ได้ตัด บ่ได้ตัดหน่วยแห้งแม่จ้ะหน่วยแห้งที่มันติดมากับอันนี้ อืม หวานหอมพี่น้องจ้าเนาะ หวานหอมดี บ่ได้ล้างเลยจ้ะเพราะว่าบ่ บ่มีสารเคมีอีหยัง มันเป็นของตลาดเนาะ เฮาฮู้ว่า เฮาฮู้ว่าเพิ่นปลูก เพิ่นฉีดหยังใส่หยังแหน่ แต่ว่าปู่เพิ่นว่าฉันบ่ได้ใส่สารพิษอีหยังบ่ได้ใส่อีหยังลงไปเด้มันว่า หงต้นน้ำให้แต่ปุ๋ยแล้วว่า เอาแต่น้ำให้แต่ปุ๋ยใส่แต่ปุ๋ยซื้อมันนะจ้ะ หอมดีพี่น้อง หอมดีจ้ะอืม เอาผู้ใดสิฮับจ้ะ ฮับไปในฮับไปกินนี่จ้ะนี่ฮับไปซิมึงดูหาว่ามันในหน้าสิตัวพะนะจ้ะฮับ <laughs> ฮับไปกิน แบ่งไปกินพี่น้องจ้า แบ่งกันไปกินหลายโพดโพสในวัน อืม อันนี้ก็ ร้อยจัก อันนี้เลยจะมาจากบ้านลุง ร้อยจักมือบ่เพราะมันเริ่มต้นจักมือบ่ อืม อันนี้สวมๆอยู่จ้ะก็คืออันนี้ว่าก็สีมันก็ต่างกันเนาะอืม ไอ้ตัวนี้พร้อมกินได้เนาะ ไอ้ตัวนี้สิทิ้งไว้จักมือกัน มือสองมือให้มันลืมต้นกัน ไปชิมเนื้อดำให้พี่น้องมั้ง ให้ชิมเนื้อดำให้พี่น้องมั้งดู พี่น้องจ๋าอุ้ย อืม ในกับบะหมี่จ้ะ หวานหอมเพื่อน ในบะหมี่น่ะ อืม ในบะหมี่หวานจุ่ยๆอืม นั่นแน่ก็หวานจ้ะ หวานดีคือกัน แต่ว่าความมัก ในหน้ามักตัวนี้จะหอม หวานหอม หวานหอมดีตัวนี้ หวานหอมดี หมึกเดือ แต่แรกว่าสิทำว่าสิเข้าไปเก็บ อันอยู่ในป่ามันให้พี่น้องเบิ่งได้จ้ะเปิดปู่ว่า บ่ต้องมนบ่ต้องมนฉันไปเก็บมาไว้ท่าเธอแล้ว มันคายพะนะจ้ะ เก็บไว้ท่านี่นาเลยค่ะ น้อยน้อยหวาน มันมีแมงเลยจ้ะพี่น้อง ห้างหน่วยว่ามันเชื่อมน้ำตาลไว้ไหมจ้ะ ห้างหน่วยก็ว่ามันเชื่อมน้ำตาลไว้ หวานหลาย พี่น้องจ้า ชิมจะค้ำบ่จ้าชิมน้ำกัน ชิมน้ำกันจะค้ำให้พี่น้องชิม หวาน อืม อืม ให้สองโป้เลยพี่น้องจ๋า ให้สองโป้เลย มีแต่ของมากบัดที่เนี่ย มีแต่ของมากมีแต่แนวมาก แซ่บ อืม อืม แซ่บ ให้สองโป้ พี่น้องจ๋า ไปซาบเบิ้งดูพี่น้อง ซาบกินเบิ้งดูพี่น้องว่า แอปเปิลเขียวกินมาเบิดดอกจ้ามาแบ่งกันไปกินด้วยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากไกลก็มาแบ่งไปกินจ้า อืม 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 อือหือ ฟังเสียง ฟังเสียงยำ แซ่บหลาย อันนี้ ไว้สิกินกับแจ่วไม่ได้กินหรอกจ้า พอดีแล้ว สมนิดนิด สิออกหวานหลายกว่า สิออกหวานหวานหวานหลายกว่าส้ม มันจะไม่ได้กินหรอกกับแจ่วพี่น้องจ้า อืม จ้า พี่น้องจ๋า การนี่แหละจ้าของที่นินาไปไปได้มาจากบ้านสวนบ้านอยู่ต่างจังหวัด นี่จ้า นี่ก็เป็นน้ำเพิงน้ำเพิงลุงละจ้าอันห้างได้มาจากหมองห้างเพิงที่นินาช่วยเบิ้งนั่นแหละจ้า ที่คลิปคลิปที่แล้วจ้าที่นินาให้พี่น้องเบิ้งนั่นแหละนี่แหละ ผลผลิตน้ำเพิงเพิ่น ห้างเป็นสีฟ้าๆนะจ้านี่แหละ นี่แหละพี่น้อง จ้า หอมจ้าพี่น้องจ้า หอมดี นี่ก็อยู่กันได้หลายเดือนจ้ะ สามสามเดือนอยู่สี่กระปุกเนี่ยกินสองคน กินสองคนกับแฟนนี่แหละ อันใส่น้ำอันใส่น้ำอันใส่น้ำใส่กาแฟจ้ะเพราะว่าบ่กินน้ำตาลกันบ่ใส่น้ำตาลกัน ส่งไปใส่ส่งกาแฟกับพากันใส่ ใส่เทื่อละซ้อนเพราะว่า บ่กินน้ำตาลกินแต่น้ำผึ้งนี่แหละแทนน้ำตาลจ้ะ สำหรับเนาะพี่น้องจ๋าการ คลิปนี้ก็คงจะได้จบไว้แค่นี้แหละจ้าก็สิมานี่แหละจ้าผลงานของนินาที่ไป บ้านต่างจังหวัดมาจ้าพี่น้องจ๋า จ้าคัน กดไลค์อันคันมากก็กดไลค์ให้เด้อจ้าพี่น้องจ๋ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้าคันเห็นเป็นรูประฆังก็กดระฆังให้เด้อจ้าเพราะว่าถ้าอันติดตามนินาแล้วถ้ามีคลิปออก ที่นินาอัพคลิปลงนี่มันก็สิเป็นรูปกระดิ่งเตือนเตือนพี่น้องจ้าว่าคลิปใหม่มาแล้วเด้อสิว่าจั่งซี้นะจ้า <laughs> ก็สิโชว์ขึ้นว่าคลิปใหม่มาแล้วเด้อบัดนี้พี่น้องก็เห็น โพสต์ที่นั้นนี่นาสิ ลงลงลงไปอีกจ้ะแล้วการ คันมีคำติชมหรือว่าสิจังใดก็ฝากในเด้อจ้าพี่น้องจ้าฝากในในคอมเมนต์ให้แหน่จ้า อัน อยากให้เฮ็ดจังใดอยากให้ ปรับ ปรับปรุงจังใดหรือก็จังใดก็ในเด้อจ้าพี่น้องจ้าเพราะว่าก็ก็เว้าบ่ค่อยเก่งดอกจ้ารบกวนพี่น้องอัน คอมเมนต์ให้นินาแหน่จ้าว่าอยากให้เฮ็ดจังใดแบบใดก็จ้า ซั่นซั่นล่ะจ้าพี่น้องจ้า ก็ขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตามคลิปนินาที่เบิ่งคลิปนินาจนจบก็ นินาก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขเด้อจ้าสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆทุกคนค่ะ คลิปสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก็ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าอีกต่อไปเนาะจ้าแค่นี้คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อจ้า บ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ